สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะปอแดงชาแนลนะคะ วันนี้ปอแดงก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ เป็นเรื่องเหลือเชื่อ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ ก็เชื่อนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะหลังจากที่ปอแดงทำ คลิปนะคะคลิปลงคลิปหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดจากปอแดงจริงนะคลิปนั้นชื่อว่าเรื่องจริง พ่อน้องอุ๋งอิ๋งทำให้หายป่วยจากโรคที่ทรมานมาตลอดชีวิตนะคะ หลังจากปล่อยคลิปนั้นลงไปก็เป็นที่ หลายคนเข้ามาดูเข้ามาชม แล้วเขาก็มาบอกแชร์ประสบการณ์ให้รู้ให้ดูด้วยว่าให้รับทราบด้วยว่า หลายคนก็เหมือนกับปอแดงบางคนก็เป็นเหมือนกันผมก็เป็นเหมือนกันนะคะผมก็หายเหมือนกันพอมาดูน้องอุ๋งอิ๋งติดตามน้องอิ๋งก็หายเหมือนกันเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะอาหาร เหมือนกันกับคุณเลยสันหายจริงๆ แล้วบางก็เขาบอกว่า ดิฉันก็เป็นเหมือนกันนะคะดิฉันก็เป็นเหมือนกันเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาททั้งที่เดินไม่ได้นะทานยามาตลอดทรมานมาสุดๆแต่พอมาดูน้องอุ๋งอิ๋งติดตามน้องอิ๋งแล้วมีความสุขใจนะมันก็เดินได้ไม่ต้องทานยาเลยนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้ามาหลายปีก็ทานยามาตลอดทรมานมาตลอดนะคะไม่หายสักทีแต่พอมาดูน้องอุ๋งอิ๋งหายไม่กินยาเลยนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่า เป็นโรคเกิดอุบัติเหตุ เดินไม่ได้มาดูน้องอิงติดตามน้องอิงเดินได้นะคะท่านมันเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจจริงๆนะคะที่ประแดงนำมาพูดให้ฟังเพราะหลายคนหลายท่านมาคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นในช่องปอแดงชาแนลนะคะหลายคนก็บอกว่ามันหายเพราะอะไรมันหายก็เพราะว่า จิตใจเราดีนะคะจิตใจเราดีได้ดูน้องอุ๋งอิงซึ่งมีอารมณ์ดีแต่ละครั้งน้องอุ๋งอิงร้องเพลงมาก็เพราะนะคะเพราะ จิตใจดีสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นนะคะความเครียดความซีเรียสก็ไม่มีนะคะอย่าลืมว่าโรคภัยไข้เจ็บเรานะคะมันเกิดจากความเครียดอันดับหนึ่งนะคะเรามีความเครียดแล้วก็ อย่างอื่นก็ตามมาความดันใช่ไหมคะความดันบ้างแล้วก็หลายอย่างนะเกี่ยวกับโรคหัวใจโรคซึมเศร้าก็เข้ามาเพราะจิตใจเราไม่ดีไม่ปกติดี กำลังใจนะคะนี่แหละคือกำลังใจกำลังใจเราดีเพราะเราดูน้องอุ๋งอิงน้องอิงเป็นเด็กที่ร่าเริงมีความเป็นธรรมชาติดูข้างไหนก็ดูแล้วก็อิ่มใจมีความสุขใจแม้แต่กับเสียงเพลงของน้องก็ไม่เหมือนเสียงคนอื่นนะคะน้องร้องออกมานี่เป็นเอกลักษณ์ของน้องเสียงกว้างเสียงสาดเสียงใสเสียงกังวานนะคะฟังแล้วมันจับใจมีจิตใจดีมีกำลังใจดีถ้าวันไหนไม่ดูก็นอนไม่หลับนะคะต้องดูก่อนตื่นเช้ามาก็ต้องดูอีกนะคะนี่แหละค่ะหลายคนหลายท่านก็มาพูดให้ประเดงฟังประเดงก็ว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆนะ ไม่ใช่เฉพาะประแดงที่หายจากโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะอาหารเป็นแผลโรคกรดในกระเพาะอาหารเป็นแผลซึ่งเป็นมานานตั้งแต่อายุ 20 ปีจนถึง จนถึงก่อนที่จะไปดูน้องอุ๋งอิ๋งนะคะร้อนท้องมาตลอดเลยนะทานยามาตลอดอันไหนว่าดีก็เอามากินนะคะยาหมอยาโรงพยาบาลอันไหนว่าดีๆเอามาหมดนะคะราคาเท่าไหร่ก็ไม่ว่าขอแต่หายเพราะมันทรมานประเด็นเป็นมากเป็นเยอะนะคะเป็นเรื้อรังมานานเพราะผ่าตัดถุงน้ำดีไม่มีถุงน้ำดีรองรับน้ำดีน้ำดีก็ไปกัดกระเพาะอาหารเป็นแผลแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนด้วยนะคะนี่แหละค่ะใช่ความเชื่อเฉพาะประเด็นคนเดียวมันมีความเชื่อหลายๆคนมาพูดให้เชื่อนะคะหลายคนพ่อน้องอุ๋งอิ๋งนะคะนี่แหละค่ะกำลังใจเหนือสิ่งอื่นใดคือกำลังใจเราได้กำลังใจจากน้องอุ๋งอิ๋งน้องอิ๋งแสดงหน้าเวทีก็ให้ความสุขของแต่ละคนแต่ละท่านมาดูหน้าเวทีนะคะเยอะแล้วก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจว่าทำไมคนรักน้องอุ๋งอิ๋งมากมายถึงขนาดนี้นะคะนี่แหละค่ะคือไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวของน้องที่เราไม่อาจจะพูดออกมาได้ว่าเป็นเพราะอะไรมีอะไรในตัวของน้องบางหลายหลายคนก็ว่ามีองค์อะไรมีองค์มาเทียบมาอะไรแล้วก็ไม่สามารถพูดได้เนาะมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ใช่ไหมคะทุกท่าน และหลายคนก็บอกนะคะบอกว่า จุดหน้าเวทีไปสัมผัสมือน้องไปจับมือน้องอุ๋งอิ๋งหลายคนมาพูดเวลาขณะที่ประเด็นไลฟ์สดเนาะเขาจะมาบอกไปจับมือน้องอิงก็มือเย็นแล้วก็ หลายคนอธิษฐานว่าจับมือและอธิษฐานว่าขอให้โชคดีขอให้มีเงินใช้มีอะไรที่เขาอธิษฐานเขาก็ได้โชคจริงๆนะคะทุกท่านได้โชคได้มาเรื่อยๆนะคะ บางคนมาพูดใน ช่องของประแดงนะคะบอกว่า ขณะประแดงไลฟ์สดนะคะบอกว่าเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีเงินเขาต้องการเงินเขาอธิษฐานหาน้องอุ๋งอิงเขาก็ได้เงินจริงๆมีคนโทรศัพท์มาเอาเงินมาให้นะมันเป็นเรื่องจริงค่ะทุกท่านเกิดและเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆนะคะทั้งที่น้องก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ มันที่จิตใจของเราต่างหากเนาะจิตใจเราดีนะคะเวลาดูน้องอิงแล้วมีความสุขนะคะมีความสุขอารมณ์ดีเสียงเพลงน้องนะคะทำให้เรามีอารมณ์ดีติดตามดูน้องน้องก็เป็นธรรมชาติของน้องนะคะน้องก็ไม่ทำให้เราผิดหวังในที่เรารักน้อง ทุกอริยบทที่น้อง ทำให้เรามีความสุขได้ดูได้ชม มีอารมณ์ดีร่างกายแล้วก็ผลิตสิ่งดีๆออกมาใช่ไหมคะ อย่างคนเป็นโรคร้ายนี่อย่าลืมนะความเครียดนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม ร่างกายเรามีโรคมีภัยเกิดขึ้นเมื่อเราไปดูน้องอุ๋งอิ๋งจิตใจเราก็ดีด้วย ทำให้ เราไม่เครียดเราไม่ซีเรียสนะคะ สุขภาพเราก็ดีขึ้นดีด้วยนะคะร่างกายเราก็สามารถสร้างเซลล์ขึ้นมาต่อต้านสิ่งไม่ดีในร่างกายของเรา สมองเราก็สั่งการนะคะสั่งการสมองเราดีสมองปลอดโปร่งสั่งการให้เราสร้างเซลล์สร้างเม็ดเลือดดีๆขึ้นมาต่อต้าน เชื้อโรคในร่างกายของเรานะขจัดเชื้อโรคหรือ สิ่งต่างๆที่ทำให้เราเป็นโรคเป็นภัยหายไปนี่แหละร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้นดีขึ้นนะคะ ไม่แปลกเลยที่ทุกคนหายจากโรคภัยที่เป็นอยู่เพราะอารมณ์ดี นะคะอารมณ์ดีเพราะได้ดูน้องอุ๋งอิ๋ง นะคะจิตใจดีเพราะได้ดูน้องอุ๋งอิ๋งน้องอิงให้ความเพลิดเพลินให้เราให้ความสุขใจกับพวกเรานะคะหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกว่า น้องอิงไม่ใช่เด็กธรรมดา น้องอิงเป็นเด็กที่พิเศษเหนือกว่าทุกคนนะคะ อย่างที่บอสโจเพิ่นพูดอะเด็กคนนี้เป็นหนึ่งในล้าน เป็นหนึ่งใน10 ล้าน เป็นหนึ่งใน100 ล้านที่ทุกคนเด็กทั่วไปมีไม่เหมือนน้องอุ๋งอิงเลยนะคะป้าแดงก็เชื่ออย่างนั้นนะคะ เชื่อเพราะว่าป้าแดงไปสัมผัสมาแล้ว ทุกครั้งที่ป้าแดงพูดถึงน้องอุ๋งอิง ในสิ่งที่ป้าแดงชื่นชมอะไรเนี่ยคนลุกคนจะลุกเลยนะคะ ตั้งสั่นเลย ไม่รู้เหมือนกันหลายคนก็พูดเหมือนกันว่า ทุกครั้งที่พูดน้ององอิงพูดสิ่งที่เรามองไม่เห็นบ้าง หรือพูดสิ่งที่เรารับปลาบปลื้มบ้างขนลุกขนจะลุก บางครั้งก็ฟังเสียงเพลงน้องขนลุกอย่างเพลงหอบฝันไปหลังฮ้านฟังทีไรน้ำตาไหล ทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะคะ นี่แหละเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจจริง ๆ นะคะเพราะน้องอุ๋งอิงจริง ๆ หลายคนหายจากโรคจากภัย หลายคนมีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนชีวิตแทบจะพัง แต่พอมาดูน้องอุ๋งอิง มีกำลังใจฮึดสู้สู้ต่อไป บางคน ธุรกิจจะพังแล้วจะล้มละลายแล้วนะคะ เป็นโรคซึมเศร้า แต่พอมาดูน้องอิงมาติดตามน้องอิง อย่างจริงจังจริงใจ ชีวิตดีขึ้นนะคะ ธุรกิจก็ดีขึ้นขายดีขึ้นนะคะ ความเป็นอยู่ดีขึ้นดีขึ้นนี่แหละนะคะประเด็นก็นำคำพูดนำ ประสบการณ์ของแต่ละคนละคนมาพูดให้ฟังนะคะ มาพูดให้ฟังจากที่เขามาคอมเมนต์ในขณะประเด็นไลฟ์สดบ้าง ใต้คลิปของประแดงบ้างค่ะท่านใดจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ หลายท่านหลายคนจะเห็นประแดงพูดภาษาอีสาน แต่วันนี้ขอพูดภาษากลางนะคะเผื่อคนภาคกลาง ภาคใต้ภาคเหนือ เข้ามาชมได้รู้เรื่องด้วยนะคะ รู้เรื่องว่า ได้ฟังเข้าใจ ถ้าพูดภาษาอีสานบางท่านจะฟังไม่เข้าใจนะคะ ขออนุญาตพูดภาษาอีสานภาษากลางนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับประแดงชาแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ